สวัสดีครับพบกับผม7เกมเอ้ยขออภัยครับ7 reviewtoys นะครับ วันนี้เราจะมา ไม่ได้มารีวิวนะครับจะมารีวิวจะมา พูดทำความเข้าใจเรื่องของเล่น version2 ครับเวอร์ชันแรกคือว่า ยังไงอะข้อมูลตอนนั้นก็ มีหลายๆปัญหานะครับตอนนั้นก็ คือภาพไม่ชัด เสียงไม่ดัง แล้วก็ ไงอะ มันมืดนะครับหน้ามันจะเขียวๆเหมือนเดอะฮักกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคนรอดูหลายคนมากนะครับถามว่าเมื่อไหร่จะทำสักทีอยากดูอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ช่วงนี้งานยุ่งจริงๆครับต้องขออภัยนะครับงานยุ่งแบบ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นี้แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับ ก็ยุ่งมากเลยครับ ก็ช่วยเห็นใจกันนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดไม่นานนักนะครับจะเป็นการพูดรวมๆแล้วถ้าท่านตีความได้ก็จะช่วยตีความนิดๆนะครับก็คือว่า เราจะมาพูดกันก่อนเลยว่าของเล่นนะครับมันไม่ใช่ ของบางคนอาจจะถามว่าของเล่นมันก็เอาไว้ให้เด็กเล่นไม่ใช่หรอ ก็อันนี้ผมขอค้านเลยว่าไม่จริงนะครับของเล่นไม่ได้เหมาะสำหรับเด็กนะครับถ้าท่านเอาของเล่นแบบนี้นะครับไปให้เด็กเล่นนะครับรับรองครับ ประมาณสักเด็กสัก 2-3 ขวบให้เด็กเล่นนี่ผมรับรองเลย ไม่เกิน3 อาทิตย์ครับแหลกเป็นจุนนะฮะ ของเล่นก็ถ้าของเล่นเด็กๆก็พวกรถเข็นรถใสฮะอันนี้มันเป็นพวก ของเล่นยังไงอะ คุณภาพสูงขึ้นมาหน่อยนะ ขึ้นมาสูงมากนะครับคือลูกเล่นมันก็จะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากกว่าของเล่นพวกรถใสรถเข็นรถบังคับอีกนะครับ ขออภัยครับเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ก็ จะมาคุยกันเลยนะครับ ของเล่นนะครับก็เป็นของที่เอาไว้ให้เด็กเล่นถ้าบางคนตีความก็คือเด็กเล่น อ่ะโตแล้วจะเล่นทำไมอะไรประมาณนี้นะครับคือ แก่แต่แก่เป็นควายอยู่แล้วนะครับ <laughs> ยังจะเล่นอย่างเงี้ยผมก็ โดนมาหลายคนโดนด่ามาหลายหลายคนแล้วครับปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่นะครับโหลุมกัน ลุมอย่างก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ บางท่านอาจจะโดนบ้างนะครับแบบโตแล้วเล่นทำไมนี้ผมก็จะ ใช้เวลาในคลิปนี้เป็นการพูดนะครับ ของเล่นก็คือว่า เราจะมาคุยกันก่อนนะครับเรื่องการซื้อของเล่นนะครับอันนี้จะเป็นหมวดของการซื้อของเล่นนะ ก็ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเนื่องจาก บางครอบครัวที่ไม่มีงบในการซื้อ แนะนำให้ ยังไงผลิตด้วยตัวเองเช่นทำเป็นกระดาษเหมือนน้องไอซ์นะครับที่บางท่านได้เคยดูกันไปแล้วด้วยพวกโอสไดเวอร์กระดาษเดนโอเบลกระดาษ W Diver กระดาษนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนแบบทดแทนสิ่งที่ เราไม่มีแต่เราสามารถทำให้มันเหมือน ของที่เราอยากได้ได้นะครับ แล้วครอบครัวที่มีงบซื้อนะครับ ก็ผมก็แนะนำว่า ให้ท่านพ่อแม่ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ ผมจะขอพูดนะครับก็ถ้าเป็นพูดแล้วไม่เข้าหูหรือว่าแบบบางท่านไม่ชอบก็ขอประทานอภัยนะคือขอโทษในที่นี้เลยนะครับ ก็ ถ้าบางท่านที่มีงบในการซื้อแนะนำนะครับผมขอแนะนำว่าให้ท่านให้ลูกของท่านนะครับเก็บตังค์ซื้อเองเพื่อจะได้รู้ว่าเงินมันไม่ได้หามาง่ายๆซึ่งเงินมันหายากนะครับซึ่งผมก็จะซื้อมาแต่ละชิ้นนี่ก็เก็บตังค์หลายอาทิตย์เช่นกันนะครับถ้าท่านไปซื้อให้เขาแล้วแบบเขาอยากได้อีกเขาไม่ได้ก็จะเกิดอาการเสียใจขั้นรุนแรงนะครับ แล้วก็เหมือนแบบไม่ทำไมครั้งที่แล้วซื้อให้ไหมครั้งนี้ซื้อไม่ได้อะไรอะไรอย่างนี้ครับก็จะมีเป็นบางครอบครัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เช่น หลานผมเป็นต้นนะครับ โอเค แล้วจะมาพูดถึงเรื่อง การความจำเป็นในการซื้อนะครับคือความจำเป็นในการซื้อก็คือว่า สมมติเราจะซื้ออันนี้ดีไหมจะซื้ออันนี้ดีไหมเราเลือกที่เราชอบจริงๆแล้ว จะมีหลายหลายประเด็นนะครับคือที่เราชอบจริงๆลูกเล่นมันหรือว่า ซื้อไปงั้นแหละคือกูอยากซื้อกูก็ซื้ออะไรประมาณนี้คือเก็บไปเรื่อยๆบางคนอาจจะถามว่าเนี่ยเจ reviewtoys นายซื้อของเล่นมาเพื่อรีวิวแล้วเอาหน้าเหรอ ผมขอค้านเลยว่าไม่จริงนะครับไม่จริงเด็ดขาดคือผมก็รักไรเดอร์อยู่แล้วครับชอบมากไรเดอร์เซนไตนี่ก็โอเคผมชอบมาแต่เด็กแล้วแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่า DX มันมีขายที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็เพิ่งมารู้ตอนป.2 ป.3 เนี่ยนะครับ ก็ขอแจ้งในที่นี้เลยว่าไม่จริงนะครับ แล้วก็ เราจะมาพูดความจำเป็นนะครับก็คือว่าเนี่ยโมเดล เจ้า SHF เนี่ยนะครับก็คือว่า มันแพงขั้นระดับประมาณเกือบพัน up ไม่เกิน มันน่าจะเกิน700ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับเกิน700ขึ้นไป ก็อันนี้ผมซื้อว่า 1,000 บาทนะครับเกิน700ขึ้นไปนี่ บางคนสงสัยว่าแบบคุ้มเหรอลูกเล่นก็ไม่ลูกเล่นกันน้อยลูกเล่นแทบจะไม่มีเลยก็แค่ตั้งโชว์เฉยนี่แหละครับคือความจำเป็นในการซื้อถ้าเราชอบจริงๆแบบบางคนนะครับผมดูใน Toy Model นะครับหนังสือ magazine Toy Model ก็มีท่านหนึ่งนะครับเก็บโหโมเดลที่เยอะมากๆแล้วก็ ถ้าแบบท่านชอบจริงๆท่านก็ซื้อไปเลยนะครับอันนี้ผมลองซื้อมาดูว่ามันเป็นยังไงครับคืออยากเห็นตัวจริงของมันมาซื้อจริงๆแล้วผมก็เฉยๆครับ <laughs> คือผมไม่ได้ชอบโมเดลผมชอบพวก DX มากกว่านะครับลูกเล่นมันเยอะดีนะครับ แล้ว Medal Holder นะครับก็เป็นกล่องเก็บเหรียญ อันนี้ก็อยู่ใน หัวข้อความจำเป็นเหมือนกันว่าเราจะซื้อมาดีไหม นะครับ ถ้าเราซื้อ Oz Driver มาเราไม่มีเหรียญอื่นเลย ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่า Oz Driver ก็มีที่เก็บเหรียญข้างๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเหรียญมันเยอะเกินก็ เก็บตังค์ซื้อเองนะครับ จะแนะนำว่าเก็บตังค์ซื้อเองจะได้รู้ว่าเงินเนี่ยมีค่านะครับ มีค่ามากกว่าพ่อแม่คุณจะหามาให้คุณได้นี่ก็ ต้อง เหนื่อยนะครับ เหนื่อยจากงานจากอะไรกว่าจะหามาแต่ละบาทให้คุณนะครับ ก็ช่วยนึกถึงตอนนี้ด้วย เพราะว่าก็ใกล้จะถึงวันแม่ก็ จะพูดอย่างนี้ได้มันจะซึ้งๆสักหน่อยนะครับ ก็นะครับ แล้วก็ ลูกเล่นของเล่นนะครับ ก็คือว่า ถ้าเป็นของเล่นบางคนอาจจะสงสัยว่าของเล่นเนี่ย จะรู้ยังไงว่ามันเป็นของแท้หรือของก๊อปนะครับ ดูที่ตาสัญลักษณ์บันไดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ Oz Driver ก็มีนะครับ แต่มันบังไว้นะครับ จะดูว่าเป็นบันไดนะครับ ถ้าเป็นพวก DX Rider ผมแนะนำว่าเป็นบันไดครับ บันได ก็จะผลิตของเล่นแบบลูกเล่นดีๆนะครับ แล้วก็แบบยังไงอะ ลูกเล่นดีของทนทานนะครับ แล้วก็ สามารถเล่นได้นานนะครับถ้ามันคงทน แล้ว ผมก็ เป็นหวัดอีกแล้ว ก็ฝากนะครับว่า ช่วยประหยัดเงินพ่อแม่ซะหน่อยนะครับ แบบถ้าบางคนดูอยู่นะครับ ประหยัดเงินพ่อแม่นี่ก็เก็บตังค์ซื้อเอง เงินที่พ่อแม่ให้คุณมาเป็นค่าขนมนะครับ ก็ถ้าให้มา100คุณกินไป40 บาท60 บาท คุณเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ100 วันได้ 6,000 ถูกไหมครับ60 บาทคูณ100 6,000นะครับ ซื้อได้ตั้งหลายอย่างนะครับ ก็คุณเก็บวันละ60 บาท ไปสัก ประมาณ4 เดือน 3 เดือนเศษๆครับ ก็ได้ 6,000 แล้ว คุณคิดดูว่าคุณได้ DX กี่ชิ้นนะครับ ดีกว่ามาขอเงินพ่อแม่ได้ทีละชิ้นนะครับ ลองดูว่าเก็บเงินนะครับ แล้วข้อที่อยากจะฝากอันนี้เป็นข้อร้ายแรงมากนะครับ ซึ่ง เคยมีเกิดขึ้นแล้วนะครับ คือว่าเด็กเนี่ยอยากจะซื้ออะไรนะครับ ก็ขอพ่อแม่พ่อแม่ไม่ให้นะครับ แล้วไปขโมยเงิน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงสุดๆนะครับ คือว่าขโมยเงินเนี่ย คุณรู้ไหมว่าการขโมยเงินเป็นบาปนะครับ ผิดศีลข้อ2ด้วยนะครับ แล้วคุณขโมยไปคุณได้ความสุข แต่ ถ้าพ่อแม่คุณจับได้ขึ้นมานะครับ คุณจะโดนไม่ใช่น้อยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ อันนี้คลิปนี้ไม่ได้เป็นการสั่งสอนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นการบอกเล่าให้ท่านได้ นำไปคิดหรือว่านำไป ใช้อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่นะครับ ก็ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ให้เขาได้เก็บเงินซื้อเองดีกว่านะครับ จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เหมือนแบบ ถ้าบอกเฮ้ยจะเก็บยังไง เก็บไม่ทันเนี่ยก็ของก็หมด นั่นสิ เก็บได้ไง เก็บไม่ทันของก็หมด คุณต้องมีความมุ่งมั่นมานะพยายามครับผม ถ้าคุณมุ่งมั่นว่าเอ๊ะจะเอา Oath Driver จะเอา Burst Driver จะเอา Mobile Raid คุณเลือกสักอย่างหนึ่งครับ เชื่อผม แล้วคุณจะได้ของชิ้นนั้นมาได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ สมมติคุณเลือก Burst Driver คุณตั้งมุ่งมั่นว่าจะเอา Burst Driver ให้ได้ มันไม่ใช่เรื่องยากครับ ความพยายามอยู่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ วันนี้ก็ขอจบการทำความเข้าใจเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ